แม่ค้ามาแนะนำเครื่องเจียรุ่นใหม่เอาใจคนอยากได้เครื่องเจียแบบมีสายไม่ต้องมานั่งชาร์จค่ะ ก่อนอื่นก็มาดูตัวด้ามมันก่อนเลยนะคะ เสียบตรงด้านหน้าแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็มีที่เก็บอยู่ข้างๆแบบนี้แบบกระทัดรัดน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ เวลาใช้ก็กดปุ่มด้านหลังนะคะ แล้วกดปุ่มเปิดด้านหน้าค่ะ เขาจะมีตัวหมุนปรับความเร็วอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ สามารถหมุนได้สูงสุดถึง สามหมื่นห้าพัน รอบเลยนะ แล้วก็เปลี่ยนซ้ายขวากดสวิตช์ด้านล่างนะคะ แบบนี้เลยนะ สะดวกสุดๆค่ะ ทีนี้นอกจากการใช้ด้ามแบบนี้แล้วเนี่ย เขายังมีแบบเท้าให้เหยียบด้วยนะ เป็นรุ่นแบบนี้ค่ะ เสียบตรงด้านหลังแล้วเลือกเลือกไปตรงที่เท้าโหมดนะคะ เพื่อใช้เท้าในการเหยียบบังคับว่าจะเปิดเครื่องหรือปิดเครื่องตอนไหนนะคะ ช่างบางคนถนัดแบบนี้นะ ใครไม่ถนัดก็คือไม่ต้องใช้ตัวนี้ได้นะคะ เอาตามที่ความถนัดได้เลยนะ อันนี้แม่ค้าจะมาลองเจียให้ดูกันค่ะว่าเจียแล้วมันเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่เครื่องตัวเนี้ยตัวเครื่องค่ะทางโรงงานเคลมว่าเป็นวัสดุนำเข้านะคะ ก็คือใช้งานทนดีแล้วก็เสถียรมากๆเลยค่ะ เจียดีสุดๆเยี่ยมมากเลยค่ะ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่แม่ค้าแนะนำนะ มีสีอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ สีชมพูคือน่ารักสุดๆ สีดำคมเข้มมากเลย แล้วก็สีขาวก็คือคุณหนูมากๆนะคะ ยังไงลองเลือกดูกันนะคะ